ว ครับเสียงดังๆเออลูกจะเดินทางแล้วนะครับนี่คุณพ่อคุณ ควานหลายนะครับอืม ให้โชคให้หมานเด้อ โอ้โห อ่ะโอ้ไป เวลาคุณแม่ด้วยนะครับเวลาคุณพ่อคุณแม่ทางฝั่งนี้ด้วย นะครับมาส่งลูกชายด้วยนะครับโอ้โอ้อยากขึ้นไปไม่ต้องขึ้นแล้วลูก แม่ขานโตไม่ได้ไปด้วยลูก เออโตอยู่บ้านเด้อแม่ขานเด้อ สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกทุกท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังขันเงินนะครับ วันนี้ก็ เป็นวันดีเลิกงามยามดีอีกวันหนึ่งนะครับผมที่ ควานหลาย จะได้ออก ทัวร์นะครับ วันนี้จะบอกคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี นะครับผมทุกๆท่านนะครับ วันนี้ควานหลาย จะไปเฉพาะ เจาะจงกับลูกพายนะครับวันนี้นะครับ ปีนี้นะครับขันเงินจะอยู่ที่บ้านนะครับผม ขันเงินจะอยู่สร้างบ้านนะครับ ควานหลายจะเอาลูกพายมงคลน้อย ไปเดินทัวร์นะครับ จะให้แม่ขันสร้างบ้านอยู่ที่บ้านรอ ลูกพายของเรานะครับ วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้ว ที่เขาอยู่ด้วยกัน แม่ขันกับลูกพายจะได้แยก ต่างคนต่างไปทำมาหากินกัน วันนี้ลูกพายมาขอ ลา แม่ขันนะครับ วันนี้เป็นวันสุดท้ายเลยนะครับที่เราจะได้ไปครับ หาเงินแล้วก็ หาคะแนนนะครับ แล้วเราก็จะกลับมาอยู่ด้วยกันเช่นเดิมนะครับ วันนี้เป็นฤกษ์งามยามดีนะครับ วันที่แปด วันที่แปดธันวาคม พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ วันนี้นะครับ วันนี้ให้แม่ขันอยู่ไลฟ์สด ขายผลไม้เพื่อสร้างบ้านอยู่ที่บ้านนะครับผม ให้แม่แม่ เอฟ ซี เข้ามาเป็นกำลังใจ เข้ามาอุดหนุนแม่ขันด้วยนะครับ วันนี้ลูกพายของเราก็จะไป ทำหน้าที่นะครับ on tour นะครับ ก็จะไปช่วยงานปู่ฤาษีที่หนองบัวลำพูนะครับ นี่ก็วันนี้ก็คุณพ่อก็มาให้กำลังใจนะครับคุณแม่ก็มาให้กำลังใจพี่ป้าน้าอา มาให้กำลังใจ ลูกพายมงคลของเรา นะครับ
เอาไว้อยู่คันเงินเวลาเขาเดินมาเนี่ยจะใส่ก็เอาขึ้นไปใกล้ๆเด้อ เอาไปเขาเด็ก
นี่ครับ วันนี้มาใกล้ชิดกันหน่อยเร็วลูกเร็ว มาใกล้ชิดกันหน่อยเร็ว มาบอกลาคุณแม่ขันด้วย คุณแม่ขันลูกจะไปหาคะแนนมาสร้างบ้านช่วยแม่นะครับ นี่ ปล่อยเลยเขาอิ่มแล้วทิวปล่อยเขาเลย เออ ถ้าเขาอยู่หันแหละกะทิว รอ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 น้องก่อนให้น้องขึ้น รถ ส่งท้าย น้องก่อน จะค่อยเอาออกไปลาม จะเอาออกไปเขาโฮม วันนี้ก็กินน้ำใจเย็นๆนะครับวันนี้ใจเย็น จะ ได้ออกไปหาเงิน ออกไปหาคะแนนนะครับ เพื่อสร้างบ้านนะครับผม ก็ขอให้โชคให้หมานเด้อวันนี้เด้อ โอ้ยมาสั่งลากัน ดูตาแม่ขันนะครับดูตาแม่ขันที่ลูกพาย ดูสายตาทั้งคู่นะครับ ดูเหมือนจะห่วงใยกันมากนะครับผม โอ้โหเห็น ตาและเศร้าใจเลยนะฮะ แทบจะร้องไห้ตามนะครับผมโอ้โห ไปไม่นานนะครับ เดี๋ยวกลับมาเหมือนเดิมแล้วก็เราจะได้มาอยู่ด้วยกันเหมือนเดิม แม่ขันอยู่ที่บ้านก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ขอให้สร้างบ้านให้เสร็จไวๆนะครับผม นี่ครับมัน ก็จะให้ควานทิวครับอยู่เป็นควานอยู่กับแม่ขันนะครับควานหลายแล้วก็ แม่บ้านแล้วก็ควานลิงนะครับจะเอา ลูกพายมงคลน้อยของเราไปนะครับผม ไปทัวร์นะครับ พอแล้วแบ็คพอแล้ว โอ้โห ดูครับเขากินด้วยกันมีความสุขมากๆนะครับ ดูแม่ขันเมื่อคืนนะครับแม่ขันจะไม่ค่อยกินอาหารเลยนะครับ สงสัยจะรู้นะครับสงสัยแม่ขันจะรู้ว่า จะได้ อ่าไม่ได้ไปกับลูกพายนะครับ ไม่ค่อยกินอาหารเลยสองสามวันแล้วนะครับตั้งแต่ควานหลายพาลูกพายไปสกลนครนะครับเขาไม่ค่อยกินเลยนะ คงจะรู้แล้วล่ะนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปหาคะแนนมาสร้างบ้านด้วยกันจะได้เสร็จไวๆ นะครับ ครับ บ้านของ แม่ขันก็โครงหลังคาก็ยังเหลืออยู่นะครับผม <laughs> ยังไม่เสร็จสับเรียบร้อยดีนะครับยังเหลือเหล็กหลายอย่างเลยนะครับเหล็กแปรก็ยังเหลือนะครับเหล็กเอ่อ เรียกเหล็กอะไรอีกอะ อะไรก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับเหลือเหล็กเหลือ สันไทยนะครับเหลือคะแนนอีกเยอะเลยนะฮะ ก็ฝากคุณพ่อคุณแม่เข้าไปเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเข้าไปอุดหนุน นะครับช่องพังขันเงินด้วยนะครับเดี๋ยวควานไหลก็จะให้ควานทิวนะครับไหลกับคุณยายกับคุณพ่อนะครับ คุณพ่อตานะครับ ออกมาไลฟ์ในช่วงค่ำ นะครับ ก็เข้ามาเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม เข้ามาอุดหนุนให้กับน้องช้างของเราด้วยนะครับ อ่าครับขอโชคขอหมานด้วยนะครับผมไปเลยเปิดเออไปเลย เออให้โชคให้หมานร่ำร่ำรวยๆเด้อ อ่า จับดีๆลิง เอาโชคเปิดโชคเปิดชะเปิดโชคเปิดลาภนะครับ เอาโชคเอามันเอาโชคเอาลาภเด้อให้โชคให้มันให้ร่ำร่ำรวยๆเด้อนี่ให้คุณพี่นะครับ พี่เขยควานหลายเองนะครับ อิ่มยังโอ้โหกินน้ำดีจังเลยนะครับเช้านี้นะครับ ลูกพายของเรากินน้ำดีมากๆเลยวันนี้นะครับต้องอาบน้ำด้วยนะครับก่อนไปเที่ยวก่อน ที่จะไปก็ต้องอาบน้ำให้หล่อๆครับก่อนจะไปนะครับ
หมื่นหนึ่งหรือสองหมื่นแม่นบ่
ครับวันนี้ช่างก็มาทำเหมือนเดิมนะครับมาเชื่อมแข็งนะครับข้างบนนะครับ ก็นายช่างก็ยังเก็บของอยู่นะครับ ยังไม่ได้ขึ้นนะครับ ดูครับแม่ขันก็ยังวนเวียนอยู่นะครับเป็นห่วงเป็นใยกันมากเลยนะครับตอนนี้ก็กำลังสั่งลากันนะครับผม ครับก็พอละลิงมา มากราบพ่อกับแม่ เอามาขอพรกับคุณพ่อก่อนเร็วมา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 เดี๋ยวให้รางวัลให้นำ อ่ะกราบพ่อก่อนเร็ว ครับคุณพ่อก่อนเร็ว ครับคุณพ่อก่อนครับคุณพ่อก่อนเร็ว ครับเร็ว ครับเสียงดังๆ เออลูกจะเดินทางแล้วนะครับนี่คุณพ่อคุณ ควานหลายนะครับ อืม ให้โชคให้หมานเด้อ โอ้โห อ่ะโอ้ไป เวลาคุณแม่ด้วยนะครับเวลาคุณพ่อคุณแม่ทางฝั่งนี้ด้วย ลาคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับ
บายบายแม่ลูกบายบาย
บ๊ายบายด้วยลูกบ๊ายบาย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 คุณแม่ด้วยบ๊ายบาย ให้โชคให้หมานเด้อโชคลาภมากมายค้าขายก้าวหน้าเด้อเงินทองไหลมาสุขภาพให้สมบูรณ์ ไปก่อนนะแม่ขาน เดี๋ยวไปส่งไปส่งก่อนไปส่งก่อน ไปส่งก่อนเร็วไปส่งลูกก่อนเร็ว แม่ขันไป ไปไปส่งก่อนเร็ว ไปส่งไปส่งลูกชายขึ้นรถก่อนเร็ว
อีพ่อยังไปปิดน้ำให้ก่อน
ไปไปไปมาพี่มาพี่ อ่ะไป ไปส่งลูกชายก่อน นี่แม่ขันมาส่งลูกชายด้วยนะครับผม แม่ขันมาส่งลูกชายด้วยนะครับโอ้โอ้อยากขึ้นไปไม่ต้องขึ้นแล้วลูก แม่ขันโตไม่ได้ไปด้วยลูก เออโตอยู่บ้านเด้อแม่ขันเด้อ อยู่บ้านนะลูกอยู่บ้านนะ เดี๋ยวพ่อพา พาลูก มงคลไป หาคะแนนมาช่วยนะครับอยู่ที่บ้านก็มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะแม่ขันนะ เด้อลูกเด้อ ปะปะ ครับ ก็ฝากช่องไว้ด้วยนะครับผมฝากช่องพังขันเงินไว้ด้วยนะครับ ฝากเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนในช่องของเรานะครับผมเวลามีคลิปใหม่ๆออกมาจะได้ไม่พลาดกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ควันหลาย และก็ ลูกพาย และก็แม่ขันเงินก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม